นี่ครับตรงนี้เป็นอ่าใกล้ๆกับบริเวณสี่แยกอ่าที่จะไปบ้านดอนหาดแล้วก็ไปบ้านวังน้ำขาวนะครับ ดูน้ำตรงนี้ แรงมากเลย นะครับ นะครับ โอ้ไหลลงมาตรงนี้ ค่อนข้างแรงเนาะ นะครับน้ำตรงนี้น่าจะล้นมาจาก ก่อนที่จะลงพะเนียงนะ น้ำพะเนียงอาจจะเยอะก็เลยไหลลงมาตามคลองนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำได้ดีเนาะ นะครับไหลลงมาพื้นที่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ถ้าพื้นที่ตรงนี้ ถมขึ้นสูงเมื่อไหร่นะครับ ก็จะ ลำบากเหมือนกันนะก็ไม่มีที่ระบายน้ำ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการ ถมขึ้นมาสูงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับ นี่ครับถ้าเราแยกฝั่งซ้ายก็จะไป ทาง บ้านวังหมื่นเนาะ ไปห้วยแซงไปบ้านวังน้ำขาว ครับตรงนี้น้ำน่าจะไหลลงมาจาก นี่ครับ สุดท้ายก็คงจะไหลลงไปที่ ลำพะเนียงเหมือนเดิมนะ ขึ้นอยู่กับว่าน้ำลำพะเนียงนั้นจะเต็มหรือเปล่า ถ้าน้ำลำพะเนียงเต็มก็ระบายช้าหน่อยแต่ถ้าน้ำลำพะเนียงไม่เต็มก็ คงจะระบายได้เร็วอยู่ นะครับ สองวันนี้ฝนตกหนัก ก็เลยทำให้ น้ำบริเวณนี้เยอะหน่อยนะครับแต่ก็น้ำไม่ท่วมนะถนนสายนี้ไม่เหมือนกับทุกปี น้ำก็จะล้นเยอะแต่แสดงว่าการ จัดการเรื่องน้ำของเทศทางเทศบาลของเราก็ทำได้เยี่ยมมากเลยนะครับปีนี้น้ำระบายได้ลงค่อนข้างเร็ว